ผืนแผ่นดินสยามอันงดงามของเรา ต่างก็ได้รับการยอมรับว่า เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศประกอบอาชีพเกษตรกรรม พื้นนากว่า 60 ล้านไร่ คือแผ่นดินอันล้ำค่า ที่บรรพบุรุษของเราใช้เป็นพื้นที่ปลูกข้าว หล่อเลี้ยงชีวิตลูกหลานไทยมาจนถึงทุกวันนี้ ข้าวที่มนุษย์ใช้บริโภคมีอยู่ 2 ชนิดด้วยกันคือ ข้าวปลูกเอเชีย และข้าวปลูกแอฟริกา ข้าวคืออาหารเก่าแก่ที่สุดที่มนุษย์ยังบริโภคอยู่ในปัจจุบัน โดยนักโบราณคดีได้พบหลักฐานการบริโภคข้าวย้อนไปได้ถึง 5,000 ปีก่อนคริสตกาล ข้าวแบ่งตามลักษณะความยาวของเมล็ดได้ 3 ประเภท คือ เมล็ดยาว เมล็ดขนาดกลาง และเมล็ดสั้น โดยข้าวไทยถือเป็นข้าวเมล็ดยาว ส่วนข้าวสั้นได้แก่ข้าวของญี่ปุ่นเป็นต้น ข้าวทั่วโลกณตอนนี้มีกว่า 40,000 สายพันธุ์ที่ได้รับการบันทึก ทวีปเอเชียเพียงทวีปเดียว มีส่วนแบ่งการผลิตและการบริโภคข้าว คิดเป็นเกือบ 90% ของปริมาณการผลิตและการบริโภคข้าวทั้งโลก ข้าวอินทรีย์คือข้าวบริสุทธิ์ เพราะในทุกขั้นตอนของการปลูก ปราศจากสารเคมีใดๆ ไม่ว่าจะเป็น ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้า ปุ๋ยเคมี ฮอร์โมน หรือแม้แต่เมล็ดพันธุ์ GMO ข้าวอินทรีย์เต็มไปด้วยสารอาหารดีๆ ที่ร่างกายต้องการครบถ้วน และไม่มีสารอันตรายเจือปน ที่จะบั่นทอนสุขภาพหรือสะสมทำให้เกิดโรคร้าย ข้าวอินทรีย์จึงถือเป็นยาที่ช่วยรักษาสุขภาพที่เหมาะกับคนไทยทุกวัย ชาวนาดูแลแผ่นดินให้เรา วันนี้มาช่วยกันดูแลพวกเขา ด้วยการสนับสนุนการปลูกข้าว ที่ดูแลผืนดินตามวิถีอินทรีย์กันนะคะ
นาแปลงนี้เมื่อครั้งที่แล้วเมื่อปีที่แล้วที่ทำข้าวเนี่ยสูงประมาณแค่ศอกเดียวศอกกว่าๆนิดนึงโดยที่เราไม่ได้ใช้ม้าสีหมอก
อืม
แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนสภาพมาใช้ม้าสีหมอก
ค่ะ
แต่ก็ไม่ถึงขนาดเริ่มต้นตั้งแต่ปรับปรุงดิน ข้าวหว่านลงไปแล้ว ประมาณ20วัน22วันถึงได้เริ่มมาใช้ม้าสีหมอก ก็ เท่าที่เห็นนี้ก็คือ3ครั้ง ที่ใช้ม้าสีหมอกพ่น ก็คือว่า พอใจ ในระดับหนึ่งซึ่งมันยังไม่จบบริบูรณ์ถ้าจบบริบูรณ์ก็ต่อเมื่อที่ว่าข้าวออกรวงพร้อมที่จะเกี่ยวแล้วนั่นคือ เสร็จสมบูรณ์แบบ
อืมจะสังเกตว่า
แต่ตอนนี้ก็คือ สังเกตแล้วคือว่า ข้าวช่อใหญ่แล้วแน่นและต้นสูงดูมันแข็งแรง
อืม
ตอนนี้ก็คือว่าแค่เอวแล้วอะต้น
คือมันหนีหญ้าได้ใช่ไหมคะ
ใช่หนีหญ้าได้หญ้าตอนนี้ไม่เห็นยอดหญ้าแล้วเห็นแต่ยอดข้าวอย่างเดียว
เราก็ดู อ๋อ
อันนี้ก็น่าจะอยู่อีกครั้งหนึ่งที่ว่าต้องใช้ม้าสีหมอกอัดอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะเกี่ยว
อืม
เพื่อเพิ่มน้ำหนัก
โอเคค่ะ